สวัสดีค่ะ พบกับดารา Gossip อีกครั้งนะคะ แอนนาตอบกลับสื่อดัง หลังเขียนหัวข่าวเกินความจริง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ยังคงเป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก โดยได้แจ้งความเอาผิดแอนนา หนึ่งในเพื่อนสนิทของนักแสดงสาวแตงโมนิดา โดยกล่าวหาว่ามีส่วนทำเว็บไซต์ขายลอตเตอรี่ทิพย์ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ไม่มีสลากจริง และล่าสุดศาลได้อนุมัติหมายจับคดีดังกล่าวแล้ว ต่อมาแอนนาก็ได้ออกมาชี้แจงว่าสรุปนะคะ 1. แอนนาจะกลับไทย 3 มิถุนายน 2. แอนนาเป็นพรีเซนเตอร์ที่มีชื่อในบริษัทโชคดีลอตเตอรี่ 3. ตอนเกิดเรื่องสลาก แอนนาอยู่ต่างประเทศ สอบถามไปทางบริษัทเลยทราบว่ามีคนเอาสลากมาขายโดยส่งใบสแกนมาก่อน พอบริษัทถามหาสลากจริงกลับไม่มี เมื่อทางบริษัททราบจึงรีบจัดการคืนเงินลูกค้าไปวันที่ 8 พฤษภาคม 4. ขอบคุณพี่น็อตที่เข้าแจ้งความทำให้เราทราบว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ และพี่น็อตก็คู่ควรกับการเป็นนายกสมาคมลอตเตอรี่จริงๆ 5. ขอบคุณระบบ Reach มันคือความโชคดีที่เราใช้ระบบนี้ในการขายของ ดังนั้นประเด็นฟอกเงินยินดีให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทุกบาท เพราะมันคือเงินสีขาวที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงในการไลฟ์สดขายของ 6. ในส่วนของโชคดีลอตเตอรี่ แอนนาได้รับงวดละ 100,000 บาท สามารถแสดงเอกสารได้ 7. บัญชีแอนนาหรือบุคคลใกล้ตัวทุกบัญชี สามารถแสดงเอกสารให้ตรวจสอบได้ 8. จงอย่ากลัวกฎหมาย เพราะกฎหมายมีไว้คุ้มครองทุกคน 9. ถือว่าเมตตา เอารูปสวยๆแอนนาในเฟซไปลงแทนภาพในบัตรประชาชนเถิดค่ะ ขาวลงขนาดนั้น ค่าตาทำไม ลงหน้าสวยๆไปเลย เพราะผู้หญิงเราสวยที่ตา จงยึดมั่นในความจริง เพราะความจริงเท่านั้นที่จะปกป้องเรา ขนาดไปขายตัวเมืองนอกยังยอมรับเลยล่าสุดแอนนาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว หลังเห็นข่าวจากสื่อดังเว็บหนึ่ง ที่มีการเขียนหัวข้อข่าว พูดถึงตัวตนและอาชีพของแอนนา โดยได้ระบุว่าที่บ้านพ่อเป็นทนาย มีหน้ามีตาในสังคม ที่บ้านแม่ค้าขายทำมาหากินสุจริต ไม่มีใครอยากเป็นแบบนั้น แอนนาตั้งใจเรียนมาก เพื่อนร่วมรุ่นจะรู้ว่าแอนนาได้คะแนนสูงตลอด เพื่อที่จะหางานที่ดีทำให้ครอบครัวพ้นความลำบากแล้วตอนทำงานนี้ก็ทำแค่ไม่กี่เดือน เอาแค่พอปลดหนี้ก็กลับ พอกลับมาก็มีคนออกมาเผยเรื่องราว เราเลยยอมรับ ดีกว่าโกหกสังคม ทุกครั้งที่มีปัญหาเรายอมรับถ้าเราผิดทุกครั้ง แต่การเขียนหัวข้อข่าวแบบนี้ทำให้เห็นเลยว่าการพูดถึงตัวตนหรืออาชีพของคนอื่นนั้น ไม่เคยหายไปจากสังคมเลย อย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามนิวส์ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องดารากอสซิบด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ